ขุดสดมาเมื่อวานนะคะ ถ้ายังดื้อทิ้งไว้จะเกิดอะไรขึ้น
อ่า ก็เน่า
รื้อใหม่ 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 เป็นฟลอริดาของน้องชุนะคะ น้องน้องชัด <laughs> เดี๋ยวเราจะมารื้อใหม่เหมือนกัน
อ่าเนี่ย
เพิ่งได้มาเนาะพี่เนาะ
ใช่ อันนี้เพิ่งได้มา
ขุดสด ขุดสดมาเมื่อวานนะคะ
สภาพนี้
เป็นไงบ้างคะ
รากใช้การไม่ได้
อืม
ยังไงก็ต้องตัดทิ้ง เพราะเขาเริ่มเน่าแล้วเนี่ย
ค่ะ ถ้ายังดื้อทิ้งไว้จะเกิดอะไรขึ้น
อ่า ก็เน่าโอกาสที่จะลามมาถึงเหง้าน่ะ มี มีค่อนข้างสูง
อ่านี่
อ่ะขุด
นี่ขนาดราคาตัดสดนะเนี่ย
นี่ขุดสดเห็นไหมเขาไม่ทา
ไม่ทาให้เลย
ปูนแดงเพื่อรักสมานแผลไว้ให้เลย โอกาสที่เน่าสูง เห็นไหมแผลที่เขาแต่งมาเนี่ย เขาปาดมาหลายรอบมากเลย
อืม
อาจจะต้องมาแต่งแผลนิดนึง
ค่ะ
อ่า ยังมีรากอย่างนี้ถือว่าโอเค
ยังดียังพอมีรากเนาะ
อ่า
รากที่ดีก็มีบ้าง
สดๆ แต่พวกนี้ควรที่จะตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นไม้ที่เราซื้อมาที่เราไม่รู้ต้นตอ อันดับแรกเลยไม้ขุดสด หรือมาดูใหม่
ค่ะ อย่างงี้ถ้าหนูไม่ทำอะไรเลยหนูรับมาอย่างเงี้ยแล้วก็ขายอย่างเงี้ยต่อ หรือว่าแบบเอาเอาไปปลูกเลยอย่างเงี้ย พี่ว่ารอดไหม
เอ่อ โอกาสรอดมันก็มี มันก็ห้าสิบห้าสิบเนาะ
อืมอืม
มันอาจจะไม่เสียหายก็ได้ แต่ถ้าเพื่อความมั่นใจ รื้อออกมาแล้วเนี่ย รากพวกนี้ตัดทิ้งซะ
ค่ะ
เน่าแน่นอน
อืม
ขออนุญาตล้างทำความสะอาดก่อน
ครับเอาเลย
ครั้งเราก็ต้องตรวจดูด้วยว่า
อืม
มันมีหนอนไหม
ยังไม่เคยเจอหนอนกอเหมือนกันพี่มันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
อย่าเจอเลย อย่าอยากเห็นมันเลย
<laughs>
เพราะถ้าคุณเห็นแล้วโอกาสที่ไม้คุณตายสูงมาก
เหรอ
ถ้าคุณจัดการกับมันไม่ดี ถ้าเป็นหนอนกอเนี่ย เขาจะเจาะเป็นรูเลย จะเป็นคล้ายๆตาดำๆเนี้ย
ค่ะ เหมือนมันเจาะกินผลไม้อย่างนั้นเลยปะ
ประมาณนั้นเลย แบบนั้นเลย
อืม
แล้วเขาจะเจาะเข้าเง่า
ค่ะ
มาถึงกินเข้ามาถึงแกนไส้กลาง
อืม
ถ้าถึงแกนไส้กลางเมื่อไหร่
เรียบร้อย
ต้นไม้เราตายแน่นอน หาร่องรอยว่ามีไหม
ครับผม
มีร่องรอยของหนอนกอบ้างไหม
เท่าที่ดูค่อนข้างค่อนข้างเคลียร์ไหม
ก็ค่อนข้างจะโอเคนะ โอเค น่าจะไม่มีปัญหา
ก็จะมีแค่เรื่องรากที่เราต้องตัดเฉือนออก
ใช่ เรื่องรากแล้วก็แต่งแผล
อย่างเงี้ยคือมันเป็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ่า
ลักษณะแบบเนี้ย
ดูมันทำสิ <laughs> เดี๋ยวมันก็เน่าเนาะแล้วมันจะลามมามาที่เหลือด้วยอืม
เดี๋ยวจะเน่า ใช่ เพราะมันช้ำไงฮะ มันช้ำ
อย่างเงี้ยมันคือหน่อมันคือของแม่มันใช่ปะมันคือแทง
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เขาแทงมาจากเง่าแม่
เสียบแม่มาอืม
ใช่ ลักษณะนี้น่าจะมีเง่าด้านข้างนะ
ค่ะ
น่าจะมีขุดไปก่อน เพราะลักษณะที่ต้นแม่น่าจะอยู่นี่
อ่า
แต่ต้นนี้น่าจะขุดไปก่อนแล้ว
อืม แทงใต้แม่หรือว่าลึกลงมาละ
อันนี้น่าจะขุดไปแล้วหน่อหนึ่ง
อืม ตัดได้ ท่อไม่ตันเหรอพี่ซิงค์พี่เนี่ย
โอ้
<chuckles>
เปิดโล่ง
อ๋อ
ตัดทิ้งให้หมด
เรียบร้อย <chuckles>
เห็นไหมแผลนี้ เฉียงหน่อย เนี่ยพวกนี้มันจะเน่า
น้องชุไม่ไม่ไอ้นี่เลยเหรอ ไม่มาดูเลย <laughs> มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจ ถึงมือแล้ว
อืม เจ้าของปล่อยเลยไงปล่อยให้ทำเลย
ถ้าอย่างเงี้ยโอเค แต่เมื่อกี้เล่นเล่นหักไปสักอันหนึ่ง
อืม
นี่ยังมีรากแบบนี้ก็ยังโอเคฟื้นตัวไวหน่อย
อืม ค่ะ ถ้าเฉือนต้นแม่เขามากๆเนี่ยเขาจะเป็นอะไรไหมพี่เวลาตัดหน่อ
เฉือนต้นแม่หมายถึง
แบบเราเนี่ยอย่างเงี้ยเราแฉลบเข้าไปในต้นแม่หรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อก็
แล้วถ้ายิ่งเข้าไปมากๆเงี้ยแม่เขาจะเป็นอะไรไหม
เอ่อ ส่วนใหญ่ที่เขาเขาขุดกันเขาห่วงต้นแม่เนาะ
อืมใช่
เพราะ เหง้า เหง้าต้นแม่ มันก็จะเล็กลง
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะพยายามที่จะให้โดนต้นแม่น้อยที่สุด
ค่ะ
เพราะยิ่งเหง้ายิ่งใหญ่โอกาสที่จะเกิดตามันก็มีเยอะ
อืม แต่ถ้ามันไม่ถึงกลางต้นแม่ก็ไม่เป็นไรแหละเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแค่ว่าเหง้ามันเล็กลงแล้วโอกาสเกิดตามันน้อยลง
ก็คือ แผลเล็ก แม่ก็ฟื้นตัวเร็ว
อืม เรียบร้อยของน้องชุนะคะ ก็ แช่น้ำยาอันเดียวกันกับเมื่อกี้นี้เนาะ ตัดรากเน่าๆออกหมดแล้วเหลือแต่รากที่ดีเก็บไว้ รอดูต่อว่าน้องจะเป็นยังไงบ้าง เออเนี่ย เมื่อกี้พี่พี่เอบอกว่าเห็นไหมมันมีสองนอนอนี้มันจะเขียวๆหน่อยแต่นอนู้นน่ะชมพู
ใช่ๆอา
คือพี่แกบอกว่านะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด่าง
อืม ครับ
อันนี้ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ครับน่าจะ
เขียว
ไม่ มันก็มี มีสิทธิ์อยู่อามีสิทธิ์
<laughs> แต่แต่ก็มีนะก็มีสีชมพูนะ ดูดิดูดิเห็นไหม
ใช่ มันก็อาจจะแบบด่างเยอะด่างน้อย
แต่เนี้ยคือชมพูมาก เพราะฉะนั้นต้นนี้อะไรนะ
อือฮึ เออ ไอศ ไอ้ต้นนี้
น่าจะไอศครีมหรือเปล่า
ไอศกรีม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีสิทธิ์ลุ้นลูกดังสวยๆแน่นอน